วันนี้ผมจะพาคุณไปดูออฟฟิศใหม่ผมแล้วก็ผมจะมีเซอร์ไพรส์ให้คุณด้วย
มีเซอร์ไพรส์ด้วย
และคุณจะประทับใจในตัวผมมากขึ้น คุณจะมองผมเปลี่ยนไป
อุ้ยเนียนแต่ว่ามีภูมิโผล่ขึ้นมา
โอ้ขน
ดูนี่นี่
โอ้
กระเบื้อง
ขนเยอะมากเลยอ่ะ
ไม่น่าเล่นเลย
โอ้ยดูดิ
มึงจะเล่นทำไมเนี่ย
โอ้ย ทำไมไม่แบ่งจากตรงนี้มาอยู่ตรงนี้
พี่นิกกี้
ต้อง
ไม่ใช่โคตรคูลโคตรคูล
โคตรคูลมึงพูดคำว่าโคตรคูลนี่เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์เอาคุณตาโอเคค่ะได้ค่ะ
ปิดตาก่อนปิดตาอ่าปิดตาก่อนขอหอมหัวที
เดี๋ยวใจเย็นๆค่ะใจเย็น
เซอร์ไพรส์นะครับค่อยๆเดินนะน้องก้อย สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับขอต้อนรับเข้าสู่channel Nickynachat นะครับเหมือนเดิมครับเวลาผมจะเจอสุดที่รักเนี่ยผมต้องให้ผู้ชายคนนี้นะครับมาอยู่ในเหตุการณ์ โกเอางี้
นี่นี่
นี่ปิ้งเลย พูดต่อหน้า เอฟ ซี เลย
ครับ
ผมขอปรึกษาโกหน่อยผมอยากซื้อของให้ก้อย
เอาอีกแล้วไปอีกแล้วจะซื้ออะไร
จริง ถ้าเป็นทั่วไปก็ซื้อให้หญิงกับกระเป๋า
อ่า
ซื้อแล้วก็ซื้อตั๋วเครื่องบินไปเมืองนอกแต่ตอนนี้มันบินไม่ได้ไง
อ่า
โอ้
โอ้
ขอโทษครับ ขอโทษครับเช็คเสียงอยู่ ขอโทษจริงๆครับ
คือถ้าเกิดเป็นปกติเนี่ยก็จะซื้อกระเป๋าแล้วก็ชอบทัวร์ไปเมืองนอก
อืม
อ่าแต่ว่าตอนนี้บินไม่ได้
ถ้ากระเป๋าไม่ได้ไม่เอาแล้ว
ไม่เอาแล้ว
คอมพิวเตอร์เพราะตอนนี้น้องทำ YouTube อยู่
ธรรมดาไปเปล่าโอ้บอย
ไม่ดิคุณสั่งประกอบเลยไม่เหมือนชาวบ้านเขาเอาแบบตัว
อ่า
top top เป็นเขาเรียกว่า
อยากไม่เหมือนใครอ่ะ
เออ
ได้ป่ะ
ได้โอมรู้จักคนหนึ่งพี่โจ้นี่แม่งเป็นเซียนประกอบเอาในประเทศไทยนี่เขาเขายืนหนึ่ง
เอางี้ก็ได้ทำไงก็ได้ให้น้องก้อยภูมิใจในตัวผมอะเพราะผมจีบ
โทรเลยโทรเลย
พี่แจ๊ดสวัสดีครับพี่
พี่โจ้
เอานึกว่าแจ๊สชวนชื่น
พี่โจ้ครับพี่โจ้ครับสวัสดีครับ
นี่พี่โจ้
พี่โจ้สวัสดีครับพี่
โกบอยสวัสดีครับนิกกี้ครับ
โคบอยบอกว่าพี่โจ้เนี่ยประกอบคอมแบบเจ๋งๆแบบระดับโปรโบได้เลย
ทำได้ครับนิกกี้ครับ
แต่ว่าอยากได้ยี่ห้อ AORUS อะพี่
ได้ครับไม่มีปัญหา
งบไม่อั้น พี่โจ้
นี่นี่
จะให้ผู้หญิงก็ไม่อั้น ก้อยชอบสีส้มขอสีส้มแล้วก็ขอ AORUS เพราะว่ายี่ห้อ AORUS เนี่ยมันเร็วมันแรงแล้วก็มันเสถียร
พี่เอาเอาแบบมีท่อน้ำด้วยท่อน้ำ
เอาเย็นๆด้วยเร็วแรงเย็นเสถียร AORUS
โอเคได้ครับพี่
ผมขออย่างนี้ด้วยพี่ขอเป็นรูปก้อยด้วยได้ไหม
เฮ้ย
เอาเป็นตัวการ์ตูนรูปก้อยแล้วเขียนแล้วก็
เอาเอาเอาแบบว่าเป็นน่ารักน่ารักเอาตามที่น้องก้อยชอบดีกว่า
น่ารัก ชื่อชื่อเขา goyyoq goyyoq
ได้เดี๋ยวพี่จัดให้ครับนิกกี้
โอเคอย่างนั้นผมฝากรบกวนพี่โจหน่อยนะครับพี่ได้ครับพี่โจขอบคุณครับ
โอเค
โอเคครับขอบคุณครับ
คร
สวัสดีครับ
ับ อ่างั้นเดี๋ยวเอางี้ให้เขาประกอบคอม
อืม
แล้วเอาไปไว้ที่ออฟฟิศ
เออ
แล้วเดี๋ยวผมโทรหาก้อย
ครับ
ไปรับก้อยกันแล้วบอกว่าวันนี้มีเซอร์ไพรส์
อือฮึ
นี่นะ
เฮ้ย
รักมานานแล้วผมรักมาก่อนใคร
จริงเหรอ
ในวงการเนี้ยผมรักมาคนแรกอะไอไอพวกที่มีข่าวมาหลังๆทั้งนั้น
จัดไป เฮ้ยรถใครว่างหลัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮีย
เฮ้ยเฮียเอาละ
ไม่มีทะเบียนนะน้องฝากไว้เปล่า
ฮะ เฮ้ยบ้านี่เขาเห็นแล้วสิ เอฟ ซี อะไม่รู้แล้วว่าผมซื้อรถใหม่บ้าอย่าไปพูดถึงเรื่องนี้
ไป
คิดถึงจังเลย
โอ้ ยคิดถึง
คิดถึงคุณไง
เอาละคะ
ไม่เจอกันเลยเป็นไงบ้างอะ
ก็ดีค่ะ
คิดถึงผมหรือเปล่าครับ
นิดนิด เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เริ่มห่างเหินแล้วนะ
อะไรเอา
คุณเริ่มห่างเหินกับผมมาแล้วคือเป็นอย่างนี้ทุกคนนะพอดังแล้วแบบเมื่อก่อนยังแบบเล่นกับผมเล่นอะไรอย่างนี้นะผมถามว่าคิดถึงผมไหมคุณนิดๆแล้วอ่ะ
ดังไงดังไง
แล้วแต่ก่อนบอกว่าอะไร
ก็ประมาณนี้แหละ
ตอนนี้จะพาไปไหน
วันนี้ผมจะพาคุณไปดูออฟฟิศใหม่ผมจะทำให้คุณภูมิใจผมจะทำให้คุณคิดว่านิกกี้โตแล้วนะนิกกี้ไม่ใช่นิกกี้ที่เล่นๆสนุกสนานไปวันๆนะนะแล้วก็ผมจะมีเซอร์ไพรส์ให้คุณด้วย
มีสบายด้วย
และคุณจะประทับใจในตัวผมมากขึ้นคุณจะมองผมเปลี่ยนไปวันนี้ผมจะน่ารักมากขึ้น
เหรอคะ
อ่าคุณจะเห็นอนาคตของสองเรา
อืม
เป็นยังไงเดี๋ยวคุณรู้แน่ออฟฟิศใหม่ผมเดี๋ยวเจอกันครับแต่ว่าถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะครับกด subscribe ก่อนนะครับทั้งช่องนิกกี้และก็ช่องน้องก้อยนะ
จ้า
โอ๊ยปวดหัวเดี๋ยวขอนอนก่อน เดี๋ยวไปเจอที่ออฟฟิศ โอ้ยไม่มีแรงเปิดประตูเลยเว้ย
ผมเองครับท่านครับผมเองท่านท่าน
เอ้ ยเอ้ยมามา
เอ๊ะ
ถึงแล้วออฟฟิศใหม่ของพี่น้องก้อยมาดู
โอ๊ยตายแล้วโอ๊ยตายแล้วโอ๊ย
นี่นี่มามาจูงมือเลยมาโอ้แล้วก็เดี๋ยวไปเอาป้ายไอ้โปรแกรมเมอร์อะไรออกด้วย
ทำไมอ่ะ
แล้วโปรแกรมเมอร์คือของใคร
คือเจ้าของเก่าแล้วพี่ไปซื้อเข้ามา
อันนี้คือพี่ซื้อทั้งตึกนี้เลยเหรอ
Take over
ใช่ใช่
คะ
Take over
เดี๋ยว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 ถามก่อนพามาทำไม
ผมมาไปดูสัมภาษณ์มาแล้วน้องก้อยเขาบอกว่าเขาชอบผู้ชายทำมาหากิน
อืม
ผู้ชายขยัน
อืม
มีความคิด
แล้วคนก็ชอบมาคอมเมนต์บอกว่าถ้าชอบแบบนี้เนี่ยอย่าเอาไอ้นิกกี้
ให้เอา
ทำไมอ่ะ
เพราะ
ใคร
เอาไอ้คนอื่นที่มาจีบคุณน่ะที่ ดี เอ็ม หาคุณน่ะเอาผมไม่พูดว่ากันละกันว่าใครอ่ะ
หนูเป็นฝั่งเลยอ่ะแล้วไงแล้วไงต่อแล้วไงต่อ
นี่ นี่
เก่งเดี๋ยวนี้เก่งมาก
นี่นี่ไอ้นิกกี้เนี่ยคือผู้ชายเจ้าชู้
ลุกเจ้าชู้ไง
รักสนุก
อ่า
แต่ถ้าอีกคนนึงคือผู้บริหารอบอุ่นมีหน้าที่การงานที่ดีอนาคตดี
คุณกำลังจะบอกว่าเขาเป็นคู่แข่งคุณเหรอ
ผมไม่ได้เขาเป็นคู่แข่งเขาก็
อ่ะก็ติดอ่าง
นี่เห็นไหมพอกับเขาคุณไม่หยอกแล้วเพื่อนก็ชงกันจังเลยในเทปอะ
จริงเหรอก้อย
ฮะพอไปเทปนั้นผมดูชงกันจังชงกันจังเลย
เสียงดังมาก
ผมก็เลยอยากให้ชาวเน็ตได้รู้ว่าผมในวัยสามสิบเนี่ยในลุค
ค่ะ
ลุคที่กระล่อนรักสนุกเนี่ยไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ
มันไม่ใช่เรื่องจริงเหรอคะ
ผมก็คือเรื่องจริงส่วนหนึ่งแต่วันนี้ผมจะเปลี่ยนตัวเองทำเพื่ออนาคตให้คุณได้เห็นว่าผมมีอนาคตนะครับนี่คือ
อ๋อ อืม
อืม
ออฟฟิศของผมครับ มา
เชิญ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 ครับผม
อันนี้คือของพี่นิกกี้กับโกบอยเหรอคะ
ไม่ใช่ของพี่คนเดียว
เขาทิ้งโกเลย
ของพี่คนเดียวเห็นไหม
โอ๊ย
อ่าคุณมาดู
อ่าโอเคโอเคจะมีอะไรบ้างมีอะไรบ้างที่นี่
แล้วแล้วคือ ผมผมมองเป็นเป็นเป็นอย่างนี้นะ
ครับ
อืม
ต่อไปเนี้ยผมไม่ใช่แค่จะทำแค่ช่อง Nickynachat หรือว่าช่องโกบอยคัทแล้ว
อ่า อ่าจะทำอะไรคะจะทำอะไร
คือช่องของคุณเนี่ยก็เปรียบเสมือนเป็นน้องเป็นน้องที่เราแบบรู้สึกว่าเราปั้นมาในโลก YouTube
เออ
อย่าบอกนะคุณจะให้เขามาใช้ที่นี่ด้วย
คนอื่นเก็บตังค์แต่ก้อยหน้าที่ดีมใช้ฟรี
อุ้ย อุ้ยมันใช่อย่าอย่า
ทำไมอะทำไมกลัวผมอะ
ไม่กลัวอุ้ย
เออ
ไม่กลัวไม่กลัวค่ะไม่กลัวค่ะ
อ่ามานี่
อ่ะยังไงห้องมันยังไง
มานี่มานี่ ลงมือไม่ปล่อยละ เป็นไงล่ะชาวเน็ตกูมาวินนี่นี่นี่คิดเอาเองมานี่นี่
อะไรห้องนี้คืออะไร
ทีมงานอ่าไปไปทีมงานหน่อยนี่น้องๆน้องๆในบริในบริในบริษัทนี่น้องๆน้องๆเฮ้ยอย่างงดิเฮ้ยอย่างงอย่างง
สวัสดีค่ะ อ๋อนี่คือน้องในบริษัท อ๋อ
เอออย่างงอย่างง
แล้วนี่คือห้องอะไรคะ
เห็นไหมเห็นไหมแล้วปั่นวิวเฮ้ยแล้วไปเปิดเทปวาดได้ไงเปิดเทปนิกกี้ดิเฮ้ย
ช่องน้องช่องน้อง
โอ้ย ไปเปิดไปปั่นเทปวาดธนกิจนะโอ้โหแล้วไปพี่ไปค้างไอ้ตรงก้อยโป๊อีกแล้วพี่ไอ้ไอ้ไอ้ตรงนั้นน่ะเปลี่ยนเลยไอ้ซีนนั้นก้อยโป๊ไม่เอา
ไอ้โป๊ไม่เอา
ก้อยโป๊ใครตัดวะเทปเนี้ยเดี๋ยวเคลียร์ผมเลย โป๊ไม่ดูแลก้อยเลยอ่ะผมโมโหด้วยโอ้บอย
ได้
ผมโมโหจริงนะผมดูแล้วแบบเลือดผมขึ้นหน้าเลยอ่ะ
เลือดเลยเหรอ
ต่อจากนี้ไปคุณไม่ต้องไปตัดที่อื่นแล้วตัดที่นี่ทีมงานผมนี่ทีมงานผมกูดูทรงแล้วบ้ากามกว่าทีมงานมึงแล้วเนี่ย ทีมงานกูเนี่ย มาดู
อ่ะแล้วห้องนี้คือยังไง
อันนี้เป็นห้องที่เหมาะสำหรับไลฟ์คือต่อไปถ้าเกิดพวกแก๊งหนูอยากไลฟ์มาอยู่ห้องนี้เพราะว่าที่นี่เนี่ยมีครบทุกอย่าง
มีอะไรบ้าง
มีไฟมีสปอตไลท์เห็นปะ
อุ้ยแต่นี่คือแบบว่า
กี่ตัวคุณดูดิ
นี่พี่ลงทุนไปเยอะไหมคะ
สามสิบมั้ง
สามสิบอะไรอ่ะ
สามสิบบาท
รักษาทุกโรค
อ่ะคุณดู
อ่ะอ่ะค่ะ
อันนี้เป็นแบบ green screen นะครับ
เออดีมากอ้อมไปสกิ
อ่ะ
น
green screen อ่ะโอเคเดี๋ยวหนูไม่เชื่อนะคุณเคยไปเที่ยวนอกโลกไหม
ยังไม่เคยไปค่ะพี่เคยไปเหรอคะ
อยากขึ้นยานอวกาศไหมครับ
ไปกับใครอะคะ
ไปกับผมสองคน
เอ้ย
จัดมาคุณมองนี่อ่านี่
อ๋อนี่
เป็นไงนิกกี้แอร์ไลน์คือคุณอยากไปไหนก็ได้คือผมอยากให้คุณดูว่า บริษัทผมเนี่ยเทคโนโลยีเนี่ยไปไกลขนาดไหน
อืม คือก้อยเป็นคนชอบอะไรที่จินตนาการอยู่แล้ว
ชอบไหม
ชอบชอบพี่ชอบ แก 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 เฮ้ย
อ่ะอ่ะเฮ้ย
อะไร
เฮ้ยรังเกียจนะ
อะไร อะไร airline อะไรแล้วจะพาไปไหนเล่า
แต่มีเรื่องสมมุติว่าถ้าพี่อยากกลับโลก ปั๊บนี่มินิคูเปอร์
อ๋อนี่มาเป็นรถ
พี่ให้หนูน้องก้อยบอกว่าน้องก้อยชอบจินตนาการใช่ไหมครับเมื่อกี้มีไปนอกโลกแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นี่ขึ้นมินิคูเปอร์แล้ว
ค่ะ
เดี๋ยวพี่จะพาหนูไปงาน
งานอะไรอ่ะ
งานงานหนึ่งโอบอยแล้วดูแบบช่วงเนี้ย
งานอะไรอ่ะ
ครับ
ดูเหนื่อยๆด้วย
เฮ้ยมือคุณหลุดออกมาจากรถได้ได้หรอ
ได้สิเอาแล้วผมมีมีกระจกไง
อุ้ย
อ๋อรถมีกระจก
อันนี้คือผมเปิดกระจกหรือว่าจะให้คนมาขายพวงมาลัย
เหรอมีเหรอ
ซื้อได้นะพวงมาลัย
ได้
อ่ะพี่โต้มา
เหรอ อุ้ยอุ้ยเข้ามาในรถด้วยอุ้ยเขาเข้ามาในรถด้วย
อ่าเห็นไหมนี่นี่นะเคาะเคาะเคาะได้
พี่พวงมาลัยไหมครับพี่ครับ
ไปพี่โต้ไป
พวงมาลัยไหมครับ
เอาละเอาละ
ห้ามใครยุ่งกับก้อยห้ามใครแตะตัวก้อยเด็ดขาดจำไว้ เป็นไงกูทะลุรถเลย เป็นไง โอ้บอยเดี๋ยวคนดูแบบเหนื่อยๆแล้วนะ
อ่าไม่อ่ะ
ดูซึมๆไปแล้วนะมานอนพักก่อน
ไม่เอานอนพักอะไรบนรถได้ไงอ่ะ
อ่าคุณมานอนพักก่อนเดี๋ยวผมพา
แต่ตรงนี้มันนอน
ได้ได้ได้
อ่าอ่า
ได้ค่ะนี่มีหมอนด้วยค่ะโกเชิญค่ะ
ได้ได้ นี่คือผมนอนได้
นอนได้ครับ
นอนพักผ่อนอ
โอเค
อุ้ยเหมือนนอนืในรถอุ้ย
ม
อ่าอ่าโอเค
นี่คือโรงแรม
อุ้ยเนียนแต่ว่ามีพุงโผล่ขึ้นมานิดนึง
โอ้ขนเยอะ
อุ้ยดูนี่ดิ
โอ้
กระเบื้อง
ขนเยอะมากเลยอ่ะ
ไม่น่าเล่นเลย
โอ้ยดูดิ
มึงจะเล่นทำไมเนี่ย
โอ้ยทำไมไม่แบ่งจากตรงนี้มาอยู่ตรงนี้
พี่นิกกี้
ต้องก้อย
อ่ะอ่ะนี่แล้วกูทำนี้กูทำนี้โอเค ขอบคุณโกบอยมากนะครับ
ครับ
ที่เริ่มต้นทำ YouTube กับผมนะครับ
อืมไม่ต้องรับบ้านแล้วท้องครับ
ขอให้โกไปสู่ภพภูมิที่ดีนะครับ นะครับ
โอ้โห ไอ้เวน
ต่อจาก
ก็อยู่กัน
ต่อ ต่อจากนี้ไปเวลากูมีลูกค้ากูไม่ต้องแบ่งให้ใครแล้วเว้ย
มึงนี่เลวระยำจริงเลย
นี่นะครับอ่ะขึ้นขึ้นรถก่อน
อ๋อเราจะขึ้นรถขึ้นรถเราจะไปอีกงานหนึ่ง
ไปอีกงานหนึ่งที่พี่คิดว่าอีกประมาณสักสามสี่ปีมีงานนี้เกิดขึ้นแน่คุณเอามือไว้ตรงนี้นะครับ
เอามือไว้นี่
หนึ่งสองสาม
นี่
เฮ้ย
นี่
เฮ้ย
นี่
ณฉัตรแอนอัชราพร
อ่ะรัชพร
อัชราพร
ใครรัชพรนี่ใคร
เบอร์แล้วมึงเมื่อคืนพี่กินเหล้าเยอะพี่เบอร์
ใคร พี่เก๊
พี่ยังเบลออยู่เลย ไอ้ตะโกนนี่จูบเลย
จูบเลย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 
เลย
โก โกโก โกพี่นิกกี้พี่นิกกี้เป็นบ้าอีกแล้ว ช่วยด้วย
ผมพูดคำเดิมนะครับ
ครับ
สวยน่ารักตลก
อืม
มีแค่ก้อยถ้าไม่เชื่อใครจะเป็นเศรษฐี
ฉันน่ะสิฉันน่ะสิ
ใครจะขึ้นรถทัวร์
ฉันน่ะสิฉันน่ะสิ
ใครจะเป็นเจ้าสัว
ฉันน่ะสิฉันน่ะสิ
ใครจะตัวเลี่ยมทอง
ฉันน่ะสิฉันน่ะสิ
ใคร
โก
ก้อยที่ก้อยไปเยอะเลยนะเพื่อเงินที่ก้อยทำได้เยอะขนาดนี้เลย
ได้ทุกมุกแล้วส่งอะไรมาได้หมดเขาเท่านั้น
อืม
ตอนนี้เขาเท่านั้นเดี๋ยวจะพาไปดูอีกห้องหนึ่ง
เป็นห้องอะไร
ทีมงานใช่ไหม
เป็นเป็นห้องเป็นแล้วก็ไปรู้จักกับทีมงาน
โอเค อ๋อนี่คือทีมงาน
เป็นทีมงานแนะนำตัวกับพี่ก้อยหน่อยพี่ชื่ออะไร
อ่าพี่ติงครับผม
พี่ติงพี่ติง
พี่ติงครับ
พอสครับผม
พี่พอ
อ่าพี่พอด
พี่ครับพี่
ทีบประทีป
ครับ
ทีปประทีปโอเคค่ะ
อ่าพี่ทีบอ่ามา
พี่ภูครับ
พี่ป
พี่ภูแต่ละคนทำหน้าที่อะไรบ้างครับในนี้
ู ทวิชเตอร์อ๋อตะกี้ที่เปลี่ยน
Switcher อ่าเมื่อกี้เมื่อกี้ที่ไป
Director ครับ
ผู้กำกับเอ๊ะ
ผู้กำกับครับ
แคนโกบอยค่ะ
อะไรนะ
ผู้กำกับ
ไม่นี่พี่ไอ้นี่ให้เงินเดือนเขาเป็นจ้างเป็นเดือนเพราะว่าเขามาของานพี่พี่ก็ถามเขาว่าเคยทำอะไรมาก่อนแล้วตอนอยู่โฟเกมเมอร์เขาก็เป็นผู้กำกับอะไรเงี้ยผมก็โอเคงั้นทำงานต่อไปในช่องนี้ได้
อ๋อ
ครับ
อ่า
อ๋อ
ผม
โอเคค่ะ
ในทีมงานตั้งใจทำงานนะพี่นะไม่เป็นไรตามสบายตามสบายตามสบายไปไปไปเดี๋ยวพาไปดูอีกห้องนึงมา
อีกห้องคืออะไรคะ
อันนี้เป็นโรงแรม
เหรอคะ
ใช่
เอาไว้ทำอะไรคะ
ม่านรูด
เคยไหมเคยไหมนิกกี้เคยเข้ามา
เคยเข้าตอนไปถ่ายเฟิร์นไง
อ๋อแล้ว
ตอนไป
อ๋อ
หลังจากนั้นนอกนอกนั้นมีไหมคะ
ถ่ายเฟิร์น ไม่ไปไม่มีคอนโด นี่เป็นห้องห้องสำรอง
อ๋อ
สมมุติแบบห้องนู้นเต็มอะไรเงี้ยก็มาใช้ห้องนี้ได้ ประมาณนี้นี่เบาๆ
ค่ะ เอาเบาๆ
แต่ อย่างที่บอกไปว่าพี่มีเซอร์ไพรส์ให้ก้อย
เหรอคือคนเป็นคนชอบเซอร์ไพรส์คนชอบเซอร์ไพรส์ผู้หญิง
ไม่ครับเซอร์ไพรส์คนที่ผมชอบครับ
ไอ้ยา และชอบกี่คน
คุณก็รู้ว่าผมชอบกี่คน เอามามาดูมาดู
<laughs> โอ้ย
อันนี้เป็นห้องทำงานของผม
อ๋อนี่คือห้องทำงานพี่นิกกี้
ใช่อันนี้คือเป็นห้องทำงานของผมแต่ว่า
มันก็ยังโล่งๆอยู่
ตอนนี้ยังโล่งๆอยู่เดี๋ยวก็คงโกบอยครับ
ครับ
ช่วยไปแก้เรื่องเสียงให้ผมหน่อยได้ปะ
ได้
ผมไม่ชอบไม่ชอบเสียงกล้องผมชอบเสียงโจอะ
อ่าเสียงอะไรนะ
หนูเหรอ หนักมาก
ไม่ชอบเสียงกล้องอะชอบเสียงโจ
ชอบจริงโจ
โธ่
นี่เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์เอาพี่ตาโอเคค่ะได้ค่ะ
ปิดตาก่อนปิดตาอ่าปิดตาก่อนขอหอมหัวทีด้วย
เดี๋ยวใจเย็นๆเดี๋ยวใจเย็น
เซอร์ไพรส์นะครับค่อยๆเดินนะน้องก้อยนั่งเลยนั่งเลย เซอร์ไพรส์ และยังไม่หมดแค่นี้นะครับคุณก้อยครับโทษนะฮะ
ค่ะทำไมคะ ทำไมโอ้ยนี่น่ารัก
อ่า ยังไงยังไง มาดูมาดูมาดู น่ารักน่ารักน่ารักแล้วก็คุณก้อยชอบสีส้มเพราะว่าผมอะน้องก้อยเป็นคนที่ชอบสีส้มเป็นคนชอบสีสีแล้วคุณดูนี่ปกติเนี่ยคอมทั่วไปเนี่ยเวลาเปิดเนี่ยก็ใช้เวลาสักประมาณสักหนึ่งนาทีอะไรเงี้ยป่ะอ่าหนึ่งนาทีหรือว่าสี่สิบวิแต่เครื่องนี้เนี่ยไวมากเดี๋ยวจับเลย
ใช่ก็ชอบสีส้ม อ่ะสักแป๊บนึงอ่ะกว่าจะขึ้น
กี่วิคุณดูนะ
ขอโทษ
สิบวิ
นู่นนู่น
ไม่ใช่
เอาดูนี่
อะไรอ่ะ
กดละ
ดูแล้วดูนะ
นับนับนับสิบจับเวลา
ดูนะ จับเวลานะฮะคุณบอยจับเวลานะครับ
หนึ่ง
ครับผม
หนึ่งสองสาม
จับดูเครื่องนี่เป็นไงดูและที่สำคัญดูหน้าจอฮะมาแล้วครับเสร็จแล้วดูนะนี่ ไง กี่วิกี่วิเมื่อกี้กี่วิ
สิบวินาที
สิบวินาทีดู เป็นไงบ้างน้องก้อยชอบไหมครับดีไซน์
น่ารักมากรู้สึกมันแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะมันดูเร็วอะ
มันดูเร็วเพราะว่าคอมอันนี้นะ
ทำไมคะ
เล่นได้ทุกเกมในโลกใบนี้ไม่มีกระตุกลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดแล้วเก้าอี้น้องก้อยตัวนี้ที่น้องก้อยนั่งอยู่อ่ะเป็นเก้าอี้ตัวเดียวในประเทศไทยพี่สั่งมาจากเมืองนอกสั่งทำแบบพิเศษ
ทำไมคะ เนี่ยเหรอ ประเทศอะไรคะ
ไต้หวัน
นี่
พูดจริงเอาจริงๆสั่งพิเศษ
เหรอ
ชอบเหลือเกินไอ้ไต้หวันเนี่ยชอบเหลือเกิน
จริงๆ
ชอบเหลือเกินอะไรก็สั่งแต่ไต้หวันนี่แหละ เฮ้ย
เพื่ออะไร พูดเพื่ออะไร <laughs> พูดเพื่ออะไร
อ่ะก็ชอบสั่งของไต้หวันไง
ฮะ ใช่เพราะว่าของเพราะว่าในไทยยังไม่มีไง
ดีดี
ก็เลยต้องไปสั่งมาจากไต้หวัน
อ๋อ
อ่า แต่ไม่เกี่ยวกับเที่ยวผับไต้หวันอะไรไม่มีไม่มี
อ๋อ เฮ้ยน่าเสีย
ไม่มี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 เราคุยเรื่องคอมดีกว่า เราคุยเรื่องคอมดีกว่า
<laughs> โอเค
ไม่มีแต่พี่เปรียบเทียบให้น้องก้อยฟังคือ
ค่ะ
AORUS เนี่ยเปรียบในวงการคอมพิวเตอร์เนี่ยเปรียบเสมือนซุปเปอร์คาร์ของวงการคอมพิวเตอร์
ท็อปสุด
แรงสุดเร็วสุด top สุดแล้ว คนที่เล่นเกมพวกระดับแบบ pro player หรือว่า e-sport นักเล่นเกมระดับโลกอะใช้กันหมดเลย เขาเรียกว่าคอมพิวเตอร์ gaming ระดับ high-end แล้วต่อไปเนี่ยพี่คิดว่าหนูน่าจะทำแบบ stream เกมอะเพราะว่าผู้ชายอะชอบดูไง แล้วถ้าเกิด
อ๋อแต่ถ้าเป็นผู้หญิงเล่นอย่างเงี้ยมันก็จะใหม่
ถ้าเป็นน้องก้อยเล่นแล้วพูดเก่งอะไรเงี้ยพี่ว่าคนน่าจะชอบ
อ่า แล้วเราจำเป็นไหมคะที่ต้องหน้าจอเป็นรูปนี้จำเป็นไหมเปลี่ยนได้ไหม
ถ้าจำเป็นสิเงินกูอะกูซื้อให้ ก็ต้องรูปนี้สิ อ่ะคุณลองลองดูคุณลองเล่นเกมดูเพราะว่าผมว่าแบบน้องก้อยเหมาะเป็นสตรีมเมอร์อะไรเงี้ยนะเหมาะเหมาะเป็น
อ่าฮะ
ไม่ค่อยไม่ค่อยมีผู้หญิงทำใช่ปะ
stream อ่ะ มีผู้หญิงทำแต่ว่าถ้าน่ารักน่ารักตอนนี้ก็มีที่ดังๆมีแป้งซีบิง
อ๋อ
ใช่ไหมแป้งซีบิงที่เขาดังเรื่อง
ใช่ครับใช่ครับ
นี้อ่ะเอ้ยดูน่ารักเลย
เกมเหรอ
โอเค
อ่าน่ารักน่ารักอ่ะคุณลองดู
เด็ก ไปแล้วไปแล้ว
มันเดินเร็วเร็วได้ไหมครับไม่ได้
ไปแล้วไปแล้วไปไปแล้วไปโอ้ยชนชน
ไปไปก็เดินไปหนูไปทางอ่ะก้อยหนูต้องเดินไปทางโน้นสิ
รู้แล้วหนูรู้แล้วพี่นิกกี้รู้ไหม
โอ้ย โอ้ยจะอ้วกแล้วก้อยออกจากไอ้หมุนหมุนสิจะปวดหัว ค่อยเดินดีๆโอ้ยปวดหัวเลย หน้ามืดเลยกูไปไปไป
อ๋อค่อยกลับที่เดิมพี่นิกกี้
โอ้ยก็ยังไม่ผ่านด่านแรกเลยอ่ะ
อะไรก็
ยังไม่ผ่านเลยไอ้ด่านหมุนหมุนเนี่ย
เดี๋ยวก่อนก็มันไปยัง
อ้าวแพ้
หนูโดนกำแพง
ไปก่อนสิหนูตามคนส่วนใหญ่ไปอ่ะ
ไม่หนูไม่เดินเลย
ฮะ เอาหนูฉีกแล้วหนูฉีกแล้ว เอา
อ้าวนิกกี้ครับสรุปแล้วจะเช่าเป็นรายวันหรือรายชั่วโมงครับเพราะว่านี่มันเกินชั่วโมงหนึ่งแล้วนะครับ
อ้าว
พี่ไปคุยกับโกบอยอะ
นี่ไม่ใช่ออฟฟิศพี่นิกกี้เหรอ
อ่าก็ถามคุณนิกกี้สิครับใช่ออฟฟิศคุณไหม
ออฟฟิศพี่นิกกี้ไม่ใช่เหรอเช่าเหรอคะ
ใช่ใช่นี่ผมมาเก็บค่าเช่าครับคุยกับใครได้
นี่นี่เช่าเหรอคะ
พี่คุยกับ
ครับ
อ๋อเช่า
หน้าผู้หญิงพี่มาพูดอย่างนี้ได้ไงอะไม่ไม่ก้อยแต่คอมพี่ซื้อให้ให้จริง
ไปไปยก
แต่ว่าอันเนี้ยปลอม
ไม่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 ได้
ไปไปยกออกไปเลย
แต่อันเนี้ยปลอม
ปลอมไม่ได้ปลอมแต่ไอออฟฟิศเนี่ยคือพี่ชอบออฟฟิศนี้แล้ว
แล้ว
พี่ก็เลยเดี๋ยวคือจะซื้อแหละ
สามสิบล้านคือไง
จะจะซื้อคุยราคากันอยู
สามสิบ
อ่า
่
ล้านคือคุณ
อ่าสามสิบล้านเหรอ โอนเลยไหม
โอนเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เคลียร์ผมดีกว่าแต่ค่าเช่าผมบอกคุณเลยผมไม่ให้
โอนเลยไหม ไม่เป็นไรผมรอสามสิบล้านไง
ก็เดี๋ยวค่อยเคลียร์กันอันนั้นน่ะ
สามสิบล้าน
ค่อยเคลียร์กันแต่ว่าคอมพี่ให้หนูนะ
ก็คือสิ่งที่จริงอย่างเดียวคือคอม
จริงอย่างเดียวคือ AORUS จริงอย่างเดียวจริงอย่างเดียวคือ AORUS อันนั้นพี่ให้หนูจริงอย่างเดียว
อ๋ออะไรอันนี้คือให้
ไม่หรอกเดี๋ยวใช้คอมออนแล้วเล่นเกมอย่างเดียวเขาก็เพลินแล้วเขาก็ลืมผู้ชายหมดแล้วเขาเล่นเกมแล้วตอนเนี้ย
พูดไปเรื่อยแล้วพี่โต้งฝากเคลียร์ด้วยฝากเคลียร์ด้วยไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วมาทวงแบบเนี้ยก้อยแต่พี่ให้จริงๆคอมมาพี่ให้
ก็ใช้โคตรคูลโคตรคูล
โคตรคูลมึงพูดคำว่าโคตรคูลจำไว้นะ อย่าให้รู้นะว่าไปนั่งชิวที่บริษัทโคตรคูลจำไว้นะอย่าให้รู้ แกไม่มีสิทธิ์มาเรียกฉันว่าครู โอ้ย
อย่ามายุ่ง
คอมพี่ให้
อย่ามา
ก้อยพี่ให้จริงคอมมาเฮ้ย
เฮ้ยแล้วเงินกูอะเฮ้ย
เฮ้ยอะไรอะ อะไรอะไร
เงินกูอะ
อะไรอะ
ค่าเช่าก็ไม่ให้
ไปเลยไม่ต้องไป
เดี๋ยวรอก่อน
ไปเลยจำไว้นะอย่าเดินคนเดียวอย่าเดินคนเดียวในซอยพี่อะ
เรียกตำรวจนะ เดี๋ยวเรียกตำรวจโอ้โห
อย่าเดินคนเดียวในซอย
เงินค่าเช่าก็ไม่ให้เด็กเวรโอ้โห